เรื่องที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยมันคือการเดิมพัน ครั้งประวัติศาสตร์ของ Google เลยครับ ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าอนาคตของ เอ ไอ ไปเลย ด้วยเม็ดเงินลงทุนมหาศาลในประเทศที่กำลังจะกลายเป็นสมรภูมิเทคโนโลยีที่ร้อนแรงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
โอ้โห ตัวเลขที่เห็นอยู่บนจอนี่คือ สิบห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด สิบห้า พันล้าน นี่คือเงินที่ Google ประกาศว่าจะทุ่มกับอินเดียในอีก ห้า ปีข้างหน้า ซึ่งถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศเลยทีเดียว
คำถามก็คือเงินมหาศาลขนาดนี้เนี่ย Google เขาจะเอาไปสร้างอะไรกันแน่ โครงการนี้มันหน้าตาเป็นยังไง แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นในระดับโลก เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าไอ้ประกาศครั้งใหญ่นี้มันมีรายละเอียดอะไรบ้าง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเงินนะครับ แต่มันคือการวางรากฐานที่สำคัญมากๆสำหรับอนาคตของปัญญาประดิษฐ์ในระดับโลกเลย
นี่แหละครับ หัวใจของโปรเจกต์ทั้งหมดเลย ก็คือ Google เนี่ยเขากำลังสร้างแคมปัสศูนย์ข้อมูลสำหรับ เอ ไอ โดยเฉพาะเลยนะ ที่เมืองท่าวิสาขปัตตนัม ความพีคของมันอยู่ตรงที่ว่ามันต้องการกำลังไฟฟ้าถึง หนึ่ง กิกะวัตต์ คือ หนึ่ง กิกะวัตต์นี่มันมหาศาลมากนะครับ ประมาณว่าจ่ายไฟให้เมืองขนาดกลางได้ทั้งเมืองเลย
และดูคำพูดของคุณโทมัสคูเลียน ซี อี โอ ของ Google Cloud สิครับ เขาบอกเลยว่านี่คือศูนย์กลาง เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุดที่เราจะลงทุนนอกสหรัฐอเมริกา คือมันชัดเจนมากครับว่าโปรเจกต์นี้มันไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ใช่แค่ศูนย์ข้อมูลทั่วไป แต่มันคือฮับ เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุดของ Google นอกบ้านตัวเองเลย
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไม เอ ไอ มันต้องใช้พลังงานอะไรเยอะแยะขนาดนั้น ทำไมต้องสร้างอะไรใหญ่โตเบอร์นี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าทำไมศูนย์ข้อมูลพวกนี้เนี่ยถึงเปรียบเหมือนกับโรงไฟฟ้าของโลก เอ ไอ เลย
คือต้องเข้าใจก่อนว่าศูนย์ข้อมูล เอ ไอ เนี่ยมันไม่เหมือนศูนย์ข้อมูลที่เราคุ้นเคยกันนะครับ มันเป็นอะไรที่พิเศษกว่ามาก ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเป็นสมองกลขนาดยักษ์ ที่ข้างในเนี่ยอัดแน่นไปด้วยชิปประมวลผลพิเศษเป็นพันๆตัวเลยทำงานพร้อมๆกัน
แล้วมันทำงานยังไง ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆเลยนะ มันก็มีแค่ สาม สเต็ปครับ หนึ่ง คือมันจะดูดข้อมูลเข้าไปแบบมหาศาลเลย สอง ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกส่งไปประมวลผลผ่านชิปเป็นพันๆตัวที่ว่า และ สาม ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือบริการ เอ ไอ ต่างๆ ที่เราใช้กันทุกวันนี้แหละครับ ไม่ว่าจะหาข้อมูล แปลภาษา หรือสร้างรูปก็ตาม
แต่แน่นอนครับ การที่ Google ทุ่มเงินขนาดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันที่โอ้โห ดุเดือดมากๆในโลกเทคโนโลยีตอนนี้เลย
คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ทุกเจ้าเลยกำลังแข่งกันสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ กันแบบสุดๆ เพราะใครคุมตรงนี้ได้ก็เหมือนกับกุมอนาคตของเทคโนโลยีทั้งหมดไว้ในมือเลยครับ ดูกราฟนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเลย เฉพาะปีนี้ปีเดียวนะ Google ตั้งงบไว้สูงถึง แปดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สำหรับศูนย์ข้อมูลทั่วโลก ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Microsoft กับ Amazon ก็ทุ่มกันหลักหมื่นล้านเหมือนกัน นี่มันคือสงครามการลงทุนของจริงเลยครับ
ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญว่าทำไมต้องเป็นอินเดีย ในเมื่อมีที่ให้ลงทุนตั้งเยอะแยะทั่วโลกทำไม Google ถึงเลือกมาทุ่มเงินก้อนใหญ่ที่สุดนอกบ้านตัวเองที่นี่ คำตอบส่วนหนึ่งอยู่ที่ตัวเลขนี้เลยครับ เกือบ พัน ล้านคน ใช่ครับ นั่นคือจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในอินเดีย ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่แบบสุดๆ แล้วก็ยังโตได้อีกเยอะมาก
พอมีผู้ใช้เยอะขนาดนี้ อินเดียก็เลยไม่ใช่แค่ตลาดธรรมดาแล้วครับ แต่มันกลายเป็นสมรภูมิที่สำคัญมากๆ ที่ใครๆ ก็อยากจะเข้ามาปักธง การมีศูนย์ข้อมูลของตัวเองอยู่ในประเทศ เลยได้เปรียบสุดๆ ทั้งเรื่องความเร็ว เรื่องประสิทธิภาพในการเข้าถึงคนจำนวนมหาศาลพวกนี้
แล้วคำพูดของคุณนาราโลเคชซึ่งเป็นรัฐมนตรีไอทีของรัฐก็สรุปภาพได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าในยุคที่ข้อมูลคือน้ำมันชนิดใหม่ โห คมมากครับ คือถ้าข้อมูลคือน้ำมัน การสร้างศูนย์ข้อมูลก็เหมือนกับการสร้างโรงกลั่นนั่นเองครับ ใครมีโรงกลั่นที่ใหญ่และดีกว่าก็ย่อมได้เปรียบ แล้วความพิเศษของโปรเจกต์นี้มันอยู่ตรงไหนอีก ทำไมถึงบอกว่ามันทำลายสถิติ มาดูกันครับ
คือมันมีความเป็นที่สุดในหลายเรื่องเลยครับ อย่างแรกเลยนะ นี่คือศูนย์กลาง เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุดของ Google นอกอเมริกา สอง มันจะกลายเป็นศูนย์ข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลย ทั้งเรื่องขนาดและการลงทุน และ สาม นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนใหญ่ของ Google ที่จะขยายเครือข่ายไปทั่วภูมิภาคนี้ด้วย ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การทุ่มเงิน หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ของ Google ในอินเดียครั้งนี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่การสร้างตึกสร้างศูนย์ข้อมูล แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ เพื่อควบคุมข้อมูล ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในยุคของเรา และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราครับว่า ถ้าข้อมูลคือน้ำมันชนิดใหม่จริง ๆ แล้วใครกันล่ะที่จะเป็นคนควบคุมอนาคต